Nowadays, everybody speaks about world peace, world peace. You know, peace is not something that falls from the sky. Peace is something that is created from the individual. Yes? So, everybody has, how to say, everybody is very proud of their own traditions. You're very proud of your uh, Thai traditions and your Thai culture. And you should be. We are very proud of our, you know, traditions and culture, and we should be as well. But it doesn't mean that we should be closed societies. If we become closed, if we do not understand one another, then obstacles arise.
ศาสนาถือเป็นเรื่องที่อ่อนไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์จนหลายครั้งนำไปสู่ความขัดแย้ง แต่ในโลกที่กำลังโหยหาสันติภาพ ผู้นำศาสนาของคาลมิเกียมองเห็นว่าไม่ว่าหลักปฏิบัติจะแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่คำสอนของทุกศาสนาล้วนมุ่งสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นคือความสงบและสันติ ในคาลมิเกีย แม้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ในพื้นที่ก็มีคนหลายศาสนาอยู่โดยเป็นชาวพุทธ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชาวคริสต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวมุสลิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับศาสนา ดังนั้น คาลมิเกียจึงเป็นหนึ่งใน สิบเก้า รัฐ ที่สหพันธรัฐรัสเซียเลือกให้เป็นพื้นที่นำร่อง ทดลองโปรแกรมพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนศาสนา เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆเข้าใจว่า ศาสนาที่แตกต่างไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่เป็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ และพวกเขาควรมีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางศาสนาเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์การศึกษาของรัสเซียออกแบบให้หลักสูตรนี้มีหนังสือเรียนทั้งหมด หก เล่ม โดย ห้า เล่มเป็นเรื่องของศาสนา ประกอบด้วยศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ยิว และซิก ขณะที่อีกเล่มที่เหลือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆในรัสเซีย สำหรับคนที่ไม่ต้องการเรียนศาสนา ในเทอมสุดท้ายของนักเรียนเกรดสี่และเกรดห้า ผู้ปกครองจะต้องเลือกหนังสือหนึ่งเล่มให้เรียน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกเรียนตามศาสนาของครอบครัวอุปสรรคเดียวที่เกิดขึ้นในการทดลองนี้คือคุณภาพของครูที่สอน เฉพาะในคาลมิเกียมีครูในหลักสูตร สองร้อยยี่สิบสอง คน บางส่วนถูกส่งมาจากมอสโก ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ครูทุกคนที่มีพื้นฐานศาสนาที่ดี แต่กลับถูกมอบหมายให้สอนในศาสนาที่ตนไม่ได้นับถือ ดังนั้นครูทุกคนจึงต้องผ่านการฝึกอบรมจากสถาบันฝึกหัดวิชาชีพครูแห่งคาลมิเกียก่อน เพราะการสอนในหลักสูตรนี้มีเนื้อหาที่มากกว่าแค่การสอนสวดมนต์หรือท่องจำหลักธรรม
А здесь он не обязан пересказывать, что в параграфе, а учитель должен э, главным образом быть озабочен тем, что ребенок действительно поверил, что надо быть добрым, что надо э, к старикам проявлять уважение, что надо быть милосердным. И это очень сложная задача, и она была возложена на наш институт. Вот подготовить именно такого учителя. Не просто вот информатор.
แบบฝึกหัดส่วนใหญ่เป็นคำถามปลายเปิด อย่างเช่น ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เด็กๆจะได้รับมอบหมายให้ไปเขียนความสำคัญของวันนั้นๆ และวิธีปฏิบัติตน ซึ่งในส่วนนี้หลักสูตรได้ออกแบบให้พ่อแม่เข้ามามีส่วนร่วมในการอธิบาย และเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตัวให้เด็กๆดู ก็เหมือนกับการช่วยลูกทำการบ้าน ข้อดีก็คือนอกจากจะได้ความรู้แล้ว ก็ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวด้วย โปรแกรมพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนศาสนาในลักษณะนี้ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในรัสเซีย แต่ก็ยังเป็นเพียงช่วงทดลอง ซึ่งต้องรอประเมินผลในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน หากประสบความสำเร็จจึงจะขยายไปยังทุกโรงเรียนของสหพันธรัฐรัสเซีย ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงาน